สวัสดีครับ อยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่านะครับเนาะ หลายคนถามผมมาว่า วิธีเก็บเม็ดแตงนะครับเนาะ เอาไว้นานๆไว้ปลูกในปีหน้าทำอย่างไรนะครับเนาะนี่ครับ อันนี้ผมได้เขียน ชื่อแตงไว้นำเนาะเป็นแตงอ่า แตงลูกขาวนะครับเนาะ อ่าเป็นแตงหวานหอมหวานกรอบนะครับเนาะผมนี่แยกสายพันธุ์ไว้นะครับเนาะมันจะมีหน่วยเขียวแล้วก็หน่วยขาวนะครับเนาะ วิธีเก็บรักษานะครับเนาะของเม็ดแตง ไว้ปลูกในปีหน้านี่ครับ อ่าแนะนำให้ใส่เป็น กระปุกนะครับเนาะ เป็นกระปุกนี่ครับ ภาชนะที่มิดชิดนะครับเนาะ หรือเป็นถุงพลาสติกถุงร้อนครับ ภาชนะต่างๆนะครับเนาะที่สามารถใส่ได้แล้วก็ บ่ให้มอดหรือแมงนะครับเนาะหรือมดเข้าไปเจาะนะครับเนาะเจาะอ่ากินเม็ดแตงของเฮาได้นะครับเนาะนี่ครับ จะเป็นถุงพลาสติกถุงร้อนก็ได้นะครับเนาะแนะนำนะครับเนาะมีสองวิธีครับ อ่าจะแบบใส่ตู้เย็นกับไม่ใส่นะครับเนาะ แต่ถ้าแบบบ่ใส่นี่ก็ให้แขวนไว้ภายนอกนะครับเนาะตรงที่มีอากาศถ่ายเทนะครับเนาะบ่ร้อนเกินไปบ่เอาเกินไปครับ อ่าเอาที่คนเขาไปอยู่แล้วมันสบายหายใจสะดวกโล่งนะครับเนาะบ่แม่นเขาไปอยู่แล้วอบเอาเหงื่อแตกเหงื่อย่อยแบบนี้บ่แม่นนะครับเนาะ เอาที่อากาศถ่ายเทนะครับเนาะไม่ร้อนเกินไปแต่ช่วงนี้แห้งร้อนครับแต่ผู้ใดแขวนไว้แถวบริเวณอ่า สังกะสีหรือใกล้ๆหม้องที่ร้อนๆโอ้อบๆเอาๆนะครับเนาะลิ้นพันกันครับขอโทษครับ ที่มันร้อนๆเอาๆนี่ครับ ก็ต้องย้ายมาไว้อ่า ที่อากาศถ่ายเทนะครับเนาะหม้องแสงแดดบ่ส่องถึงครับระวังนี่คือ ข้อเสียเลยนะครับเนาะถ้าแสงแดดส่องถึงนี่ครับมันอาจจะเฮ็ดให้เม็ดแห้งเกินไปนะครับเนาะเวลาเราไปเพาะอาจจะบ่งอกได้นะครับเนาะ อ่าข้อสองนะครับเนาะ ไปไว้ในตู้เย็นครับ ไปไว้ในตู้เย็น อ่าบ่แม่นช่องฟรีซนะครับเนาะ ไว้ในช่องธรรมดา อ่าหรือช่องผักก็ได้นะครับเนาะแต่อย่าให้มันแน่นเกินไปนะครับเนาะไม่เช่นนั้นพวกน้ำผักหรือผักอิหยังของเรามันอบๆเอาๆเนี่ยมันจะไหลเข้าไปในถุงหรือในกระป๋องเราได้นะครับเนาะในกระปุกอ่าเม็ดแตงเราได้นะครับเนาะ แนะนำให้ไว้ในช่องธรรมดานะครับเนาะ จะอ่าเก็บไว้ได้นานนะครับเนาะเป็นปีนะครับเนาะก็ได้ครับเป็นปีปีกว่าเกือบสองปีพู้นละครับ อ่าข้อสำคัญนะครับเนาะก่อนจะเอาไปเพาะนี่ครับ ให้เอาออกจากตู้เย็นนะครับเนาะมาไว้ข้างนอกก่อนครับ เพื่อให้อ่า เม็ดได้คลายตัวนะครับเนาะจากความเย็นมาเป็นสภาพ อ่าบ่ร้อนบ่หยังครับเนาะเพราะถ้าออกจากตู้เย็นปุ๊บแล้วเอาไปเพาะเลยแล้วก็ไปแช่น้ำเลยนี่อ่าบ่บ่สมควรนะครับเนาะ ให้เมล็ดแตงคลายตัวก่อนครับเนาะก็คือเอามาตั้งไว้อากาศ ธรรมดาอากาศโล่งๆครับเนาะ คือมาตั้งจากอ่านอกตู้เย็นก่อนครับจักประมาณสองหรือสามวันครับเนาะเพื่อให้เม็ดเขาได้คลายตัวก่อนครับเพราะว่าถ้าแช่ในตู้เย็นนะครับเนาะ มันจะอ่ามันเย็นนะครับเนาะ มันเย็นเพื่อให้อ่าเมล็ดแตงเราได้คลายตัวครับเนาะก่อนจะไปเพาะนี่ครับ อ่าแต่ก็อย่าลืมนะครับเนาะ ตอนเอาไปหยอดหรือไปเพาะ อ่าแนะนำนะครับเนาะให้คลุกเคล้ากับอ่า สารกำจัดพวกเป็นเป็นมดเนาะครับเนาะ เป็นมดอ่าอย่างเช่นฟูราดานหรือสารกำจัดแมลงต่างๆครับคลุกๆเข้าเข้ากันให้กับเม็ดแตงของเฮาเนาะเนาะเวลาไปเพาะนี่ อ่ามดพวกมดแมลงต่างๆจะบ่ได้มาขวดมาจ่อกินเม็ดแตงของเฮาแล้วมันจะเกิดดีนะครับเนาะนี่ครับ ที่สำคัญครับใช้แล้วก็อย่าลืมถ้ามันบ่เบิดเนาะครับเนาะไปไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิมครับ ช่วยเก็บไว้นานนะครับเนาะ แล้วก็ก่อนจะเพาะเอามาไว้จากนอก มาไว้นอกตู้เย็นนี่ครับ หนึ่งหรือสองสามวันนะครับเนาะให้ดีให้สามวัน เพื่อเม็ดเขาจะได้คลายตัวนะครับเนาะปรับสภาพนะครับเนาะ แล้วค่อยเอาไปหยอดไปเพาะก็แล้วแต่คนนะครับเนาะจะไปห่อผ้าหรือจะไปแช่น้ำหรือจะหยอดสดเลยก็ได้นะครับเนาะ แล้วแต่คนมักคนถนัดในการเพาะแบบใดนะครับเนาะ บางคนก็จะไปห่อผ้าให้เอา อ่าให้เม็ดเขาได้พองตัวจักน้อยแล้วก็จึงเอาไปหยอดไปเพาะนะครับเนาะ บางคนก็จะหยอดสดเลยนะครับเนาะนี่ครับ กระปุกเป็นอะไรก็ได้นะครับเนาะ นี่ครับหรือจะเป็นถุงพลาสติกก็ได้ครับแล้วแต่ผู้ถนัดนะครับเนาะ ขออ่าอย่าให้มันหัวนะครับเนาะถ้ามันหัวพวกมดพวกแมงนี่ครับ อ่าโดยเฉพาะเข้าไปด้านนอกนะครับเนาะ พวกมอดนี่ครับมันจะไปจ่อนะครับเนาะมอดมดไปจ่อกินเม็ดแตงด้านในของของเฮาได้นะครับเนาะนี่ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะหน่อยเด้อครับขอบคุณครับ